กัดแล้ว โอ้โห มาแล้วครับ นี่ ปลาช่อนคลองลอก โอ้โห เพิ่งมาก็ได้เลยครับ หมายแรกกัดไม่โดน ตรงนู้น ไอ้ ตัวไม่โต ไม่ได้เอาอะไรมาใส่แล้ว แต่ต้องไม่คุยขยะแล้วครับ มาลองดูตรงนี้กัน ตุ่ม ขอตัวใหญ่ๆ อยากงัดตัวใหญ่ๆ เฮ้ยปลาอะไรวะ ก็เป็นคลองเดิมครับ แต่วันนั้นฝนตกวันนี้ฝนไม่ตก เพื่อวันนี้จะเจอตัวใหญ่ พอมันมีแดดครับพอมีแดดปุ๊บปลามันก็จะหลบซ่อน อย่างนี้เราก็จะลวงง่ายนะครับ ถ้าอากาศครึมๆปลามันอยู่ไม่เป็นที่ สำหรับผมนะตียาก นะ วันนี้ไม่รีบไม่รีบ แต่มันกัดดุมากเลย นี่ ไหวแล้ว กันดังตบ นี่ครับ สวย กัดเหยื่อผมเองครับ หมายของลอก บอกแล้วครับอย่างเงี้ยแหละครับถ้ามันมีแดดอะปลามันจะอยู่เป็นที่ครับ ถ้าอากาศครึ้มๆ ปลามันไปทั่วเลยครับ ไป ข้างนี้มีไหม มันก็จะมีเสียงท้องร้องหน่อยนะครับ <laughs> หิวหิว ห่วงในตกปลาข้าวปลาไม่กิน โหสวยเหมือนแค่น้ามิน งั้นเราก็ตีไปเรื่อยๆครับ ตีไปทุกจุด มันโล่งครับ ตีให้หมด ปลาดุก ตัวนี้ใหญ่ เป็นไง
ตัวใหญ่ไหม
<laughs>
ได้ยินเสียงตุ๊บตับตุ๊บตับ
ตบๆเลย พอได้ครับ
เออ โอเคโอเคอุ้ยตกใจหมดเลย ก็พอได้อยู่เออ เช้าเช้ามันชอบอยู่ฝั่งนู้นมันกระโดดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ฝั่งนี้มันเป็นถนนไงมันก็เลยไม่ค่อยอยู่
แล้วอย่างหนึ่งคนก็ชอบมาแต่ฝั่งนี้อยู่เรื่อยๆด้วยแล้วฝั่งนู้นไม่ค่อยมีคนไปแล้วมันก็จะอยู่ฝั่งนู้น
<laughs> ตันนะฝั่งนู้นตัน ตอนแรกมันตันแล้วมันวิ่งได้แค่ตรงนั้น
เออไม่ตันนะ
<laughs> นี่ครับ
ได้หลายตัวไหม
3ตัวแล้วครับไม่มีอะไรมาใส่
เอากระสอบไหมล่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ เนี่ยอย่าให้ป้าเนี่ย
อ๋อ
<laughs> ตอนนั้นก็ให้ป้าไปตัว
ก็รู้
ดูครับ <laughs> ตัวนี้ให้ป้าครับ
ไอ้นั่นก็ให้ป้าป้าก็ไปแบ่งให้เพื่อนต่ออีกทีหนึ่ง
<laughs>
เมื่อเช้านึงยกยอก็ได้ปลากระสงตัวอย่างเงี้ย
ครับ
ตัวเล็กกว่านี้หน่อยแต่มันบุ๊บบุ๊บอยู่นะเราแบบไงอะเอาไม่ทัน
อืม เดี๋ยวปลดก่อน
เอาหลุดง่ายจัง
<laughs>
จะเอาไปเลี้ยงรวมกับปลากระสง
มาเลี้ยงที่ไหน
ได้ถัง ยังไม่ได้กินแต่ว่าเอาไปปล่อยไว้ก่อน กินแล้วค่อยเอามาทำมันขอบใจจ้า
ครับ
ดูเมื่อเช้าเนี่ยใต้ต้นเนี่ยมะพร้าวตรงเนี้ยบุ๊บใหญ่เลยละ แต่มันวัดนี้ยังไม่เห็นมีคนเหวี่ยงไงเห็นมีมาแค่2 คนแต่เขาไม่ค่อยได้จุดตรงนี้
อืม
เราจะผ่านไปโน่นเขาคงจะไม่เหวี่ยงคิดว่าเรายกยอแล้วมัน
ครับ
ป่ามันหนีมั้งอะไรแบบเนี้ย
ไม่หนี
ก็ได้ปลากระสงตัวหนึ่งก็เล็กกว่านี้หน่อยหนึ่งอะเมื่อเช้าเนี่ย
<laughs> ปล่อยไงกระส่งปล่อย มาลองดูกันใหม่ครับ มีไหม อยากได้ปลาต้องตีให้ทั่ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวเล็ก ตุ่ม อุ้ยกัดกัด กัดแล้วกัดแล้ว กระเดียว <laughs> ออกแล้วไม่พลาดหรอก หลุดไปดิหลุดหลุดดิ หลุดหลุดหลุด นี่ครับ เหมือนเดิม โอเคครับ นี่ เหมือนเดิมครับเหยื่อ
ถ้าเราเก็บเอาอย่างเดียวก็พอแล้วมั้งงั้นนะ
<laughs>
โอ้มีคนหาปลาให้กินอย่างนี้ อะไรช่อนนึงก็ส่ง
ปลาช่อนครับ หมดคลองอะป้า แล้วผมตกอะ
ไม่เอาไปกินเอาแม่มาทั้ง
ไม่มีอะไรไส้
เอากระสอบใส่ก็อะไรใส่กินเนี่ย ในกระติกไอ้นี่กระติกไอ้โฟมไม่มีเหรอ ของป้าก็ไม่มีมีแต่รั่ว
เอามาปลาไม่กิน
อ๋อ ใช่ เดี๋ยวบางคนเขาก็เอาไอ้นั่นกระสอบไอ้กระสอบปุ๋ยอะกระสอบข้าวสารอะกระสอบเล็กๆอะ
แดดมันร้อนด้วยกลัวมัน ดองทิ้งก่อน
มันอ้วนดีนะ
อ้วน อันไหนป้าไปกินก่อน
ของใครนะต้องเก็บได้ตรงนั้นนะ
เบอร์10เนี่ย
ใช่ป่ะ
เฮ้ยใช้ได้
จงใส่รถไอ้นั่นน่ะเขาเก็บมะพร้าวเมื่อวานเนี่ยเขาจอดตรงเนี้ย
อืมโอ้แดนดูสภาพมันนานมากเลยนะ
แต่ป้าก็เดินเก็บทุกวันน่ะเดินดูทุกวันนะเพราะว่าชอบทำเดินทำสะอาดทำโน่นทำนี่เป็นคนซุกซน ถอนยุงถอนหญ้าเดินดูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อะไร ผิดสังเกตก็รู้แล้ว
หมดของอะป้าวันเนี้ย
ฮะ
<laughs>
แล้วเวลาวิ่งอย่างนี้แล้วมันวิ่งตามหรือไงหรือว่ามันเป็นยังไง เวลาลากเหยื่อมาอย่างนี้แล้วมัน
ใช่ครับมันบางทีมันก็พุ่งมาเลยบางทีมันเนี่ยมันอยู่ตามพวกเนี้ย ตามร่มๆเนี่ย
เออ
ข้างๆมันชอบอยู่ข้างๆอยู่แล้ว เราลากไปปุ๊บลงมาจากดินปุ๊บมันรออยู่แล้ว
แล้วมันเหมือนว่ามันพุ่งมากัดเหยื่อหรือไง
เนี่ยมันนอนรออยู่ตรงเนี้ยอยู่แล้ว
เออ
มันรอให้เหยื่อลงไป
เออ พอเหยื่อลงไปแล้วมันก็กระโดดงับเหยื่อ
แล้วกิน ตรงนี้มันชอบอยู่ตื้นๆเนี่ยเพราะว่า เวลามันหายใจมันหายใจง่ายอ่ะมันชอบนอนอยู่อย่างเงี้ย
เออ
เนี่ยตามพวกเนี้ย
เออ
มันจะได้มันเป็นปลาขี้เกียจ
เวลาเราวางเบ็ดทำไมไม่เห็นมันกินนะ
เออไม่กินมันต้องไล่ เหมือนพวกเสือไล่กินอ่ะ
ไล่เหยื่อไล่อะไรอย่างเงี้ย
อยู่นิ่งๆมันไม่กินหรอก
เราก็ว่ามันบุ๊บบับข้างทางเหมือนกันเราเคยเห็นตัวมันไงตัวแบบป๊อกป๊อกอ่ะเนาะ เท่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นดูเราวางเบ็ดไม่เห็นมันกินอ่ะ
โอ้โหตัวนั้น
เลยไอ้อะไรไอ้เมื่อวานไอ้ตัวโป๊กๆอย่างนี้เราก็ทำเป็นไอ้ปลาแดดเดียวทอด